หัวใจมีแฮง
คุณแม่หงฟ้า
สู้ต่อไป
หงฟ้า
บ่มีไว้
ภัตตาคาร
วัน
วันนี้มีคนโทรมาจ้างน้องนีน่าด้วย
เพื่อฮักเขานั้น
อุดร
น้องนี้ขอ
อุดรฮะจ้างคนเดียวแล้วจ้างน้องนีน่าดูสิ
เป็นแห่งใจ
บอกว่าน้องนีน่าว่างไหม
วันใดอ้ายท้อ
แล้วออพูดว่าสวัสดีและสวัสดี
ขอยิ้มหวานหวานได้ไหม
เอาอย่างเงี้ย
น้องขอส่งใจให้อ้ายได้ทุกเวลา
ตอนนี้ติดอาจารย์มากเวลาทำงานยังเปิดดูว้าว อยู่ฝั่งนี้เสียงมันดังได้แต่ว่าฝั่งนั้นเสียงดังบ่ได้ เขา สีรำคาญ ก็เลยต้องย้ายมาฟังไปก่อน
แก๊งซ่าแซ่บทุกสี เนี่ยแหละแก๊งนี้ ตัวสร้างสีสัน ให้แซ่บได้ทุกสีซ่าได้ทุกสี โลกเลยเต็มไปด้วยสีสันแฟนต้าสำหรับแก๊งซ่าแซ่บทุกสี
อันนี้ก็ยาได้ไหม
ตรุษจีนปีนี้ ทำไมลื้อมาสาย
อัวเบื่อ
ผมต้องไลฟ์สดกลางถนน
เบื่อรสชาติเดิมๆอั่งเปาก็เท่าเดิม
ไม่เท่า บอกเลยปีนี้สามเท่า หนึ่งอั่งเปาล่องพระสุธาล้างคาทั่วยุทธภพลดกระจาย
เรื่องสองอะ
นี่ไง
วันเจษฎาสวัสดีวัน วันเดี๋ยวดูแลนะ
สองพลังโคตรอั่งเปาลดเพิ่มห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั่วละ
แจกใจ
สามไรเดอร์เคลื่อนเมคาส่งฟรีไม่อั้นตลอดปี
ผมก็จะได้ใช้เป็นเนี่ย
สามปังขนาดนี้ต้องเจอดัชนีขยี้ความคุ้ม
เปิด GrabFood ลดสามปังในสั่งเดียว หนึ่ง ร้านค้าลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ สอง โค้ดอั่งเปาลดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม ส่งฟรีทั้งปีกับ Grab Unlimited
สวัสดีและสวัสดี
เจียกอดไม่รอแล้วนะ
GrabFood ลดสามปังในสั่งเดียว
สวัสดีและสวัสดี
สั่งเลย ขอล็อบสเตอร์หน่อย
สวัสดีและสวัสดี เอฟ ซี คุณประจักษ์ชัยไหทองคำ ทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันบ้าง ขอบตาดำนั้นหมดแล้ว ขอบตาดำหมดแล้ว แล้วจะไม่ ส่งเสริมกันได้อย่างไร สวัสดี สวัสดีค่ะได้ดูอาจารย์ไลฟ์สดก่อนนอน คุณไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น ถ้าเรายึดมั่นในความดีงาม ก็ไม่ต้องกลัว จงยึดมั่นในความดี ขอบคุณสำหรับทุกคน ที่ติดตาม ประจักษ์ชัยไหทองคำ ลำไยไหทองคำ ใบปอรติยาเอมิรา คู่รักต่างวัย โอลีฟ และล่าสุด คู่จิ้นอินดี้ นั่นก็คือ ตุ้ยเคส ตุ้ยเคส ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงโชคดีโชคหมาน โอเคไหม จากดอนเมือง ท่านอยู่เยี่ยงไร ตอนนี้ สวัสดีตอนห้าทุ่มค่ะอาจารย์ ห้าทุ่มสี่สิบพิษณุโลกกัลยา คุณกัลยานั้นอยู่พิษณุโลก เรามาเปิดเพลงให้ฟังสิ ว่าจะเป็นยังไง เนเธอร์แลนด์ คอยมากเจ้าละ <laughs> โอ้ย คอยก็เสียบหน้าเสียบตาคอยกันเนี่ย มันบ่ได้เลยเนี่ยไฟมัน ผมต้องมาไลฟ์สดอยู่กลางถนน ผมต้องหาเก้าอี้มานั่งไลฟ์สด เดี๋ยวสักครู่ สวัสดีและสวัสดี